คารได้นะฮะ
ใช่ค่ะ มาที่เรื่องดีๆนะคะคุณผู้ชมสถานการณ์ปัจจุบันจะเห็นว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด -19 หลายคลัสเตอร์สำคัญนะคะมีชุมชนมีตลาดมีโรงงานเยอะไปหมดหลายที่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มศักยภาพการตรวจคัดกรองเพื่อที่จะคัดกรองผู้ติดเชื้อออกจากสภาพแวดล้อมที่ต้องอยู่ร่วมกันให้ผู้ติดเชื้อได้เข้าถึงการรักษาลดการสูญเสียตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะเทพผดุงพรมะพร้าวนะคะร่วมกับอำพลฟูดค่ะตระหนักถึงเรื่องนี้ดีเขาทำแบบนี้เขามอบรถชีวนิรภัยนวัตกรรมใหม่ด้วยเพิ่มประสิทธิภาพการคัดกรองโควิด
ครับ
-19 ในเชิงรุกตัวนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถจะตรวจคัดกรองได้ถึง3เคสพร้อมๆกันนวัตกรรมใหม่จริงๆนะคะติดตามขยายความจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมา คุณอภิศักดิ์เทพดุงพร กรรมการผู้จัดการบริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด และดร.เกรียงศักดิ์เทพดุงพร กรรมการผู้จัดการบริษัทอำพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด ร่วมรับมอบรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยเคลื่อนที่ ส่งมอบโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อันธิกาสวัสดิ์ศรีคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยรถชีวนิรภัยดังกล่าว เป็นนวัตกรรมล่าสุดของประเทศไทย ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจคัดกรองเชิงรุก โดยมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถตรวจคัดกรองเชื้อโควิด -19 ได้ถึง 3 เคสพร้อมกัน ออกแบบโดยศูนย์นวัตกรรม KMITL Go Fight for COVID-19 ศูนย์วิจัยและออกแบบงานสร้างสรรค์ RCDC ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ร่วมกับนักเทคนิคการแพทย์ ภาคภูมิเดชหัสดิน หรือหมอแลบแพนด้า พร้อมส่งมอบให้แก่ นายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการโรงพยาบาลปิยเวชเพื่อนำลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจตรวจคัดกรองเชิงรุกในทันที
ถือว่าเป็นการกุศลนะครับ ที่เราปกติเราก็ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่โอกาสดีมากที่ได้ร่วมกับทางพระจอมเกล้านะครับ
ผมคิดว่ารถตรวจ หรือการตรวจเชิงรุกเนี่ยจะมีประโยชน์มากนะครับในการที่สามารถสกรีนผู้ป่วยหรืออะไรไปได้นะครับมันก็จะช่วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพอเห็นอันนั้นปั๊บเนี่ยก็รีบติดต่อมาที่นี่เลยเราดำเนินการทันทีนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นรถที่ผมคิดว่าได้ประโยชน์มากแทนที่จะต้องไป3คันวันนี้ก็ไปคันเดียวแล้วทำงานได้รถคันนี้เราก็จะในช่วงแรกนี้จะมอบให้ทาง ปิยเวชไปใช้ก่อนเพราะปิยเวชเนี่ยได้ทำงานเชิงรุกแล้วก็ไปตรวจเยอะมาก
หากท่านใดต้องการสนับสนุนการสร้างรถชีวนิรภัยนวัตกรรมใหม่ เพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ และเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจคัดกรองโควิด -19 แบบเชิงรุก สามารถติดต่อบริจาคได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 09 2454 8160 09 2548 2640
นี่แหละฮะก็เป็นเรื่องดีๆที่ช่วยกันในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้า